สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้ สำหรับคลิปนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับทำให้หัวนมเป็นสีชมพูกันค่ะ เป็นวิธีที่ปลอดภัยด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง สาวๆทั้งหลายจะรู้สึกไม่มั่นใจทุกครั้งเวลาที่ต้องอยู่กับแฟน ดังนั้นคลิปนี้เราจึงเอาใจสาวๆเป็นพิเศษ โดยการนำวิธีที่จะช่วยทำให้หัวนมนั้นเป็นสีชมพูมาฝากกันค่ะ ด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ราคาไม่แพงหาซื้อได้เองตามท้องตลาดเลย และที่สำคัญปลอดภัยไร้สารเคมี และสาเหตุที่สีของหัวนมนั้นมีสีที่แตกต่างกันไป โดยทั่วไปขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรืออาจจะเกิดจากการใช้เครื่องสำอางที่ซ้ำซ้อน ก็จะทำให้หัวนมของคุณนั้นเกิดการเปลี่ยนสีได้ รวมถึงการมีโรคประจำตัว เช่น ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ก็อาจจะทำให้สีของหัวนมนั้นเกิดการเปลี่ยนสีได้เช่นกัน เริ่มกันที่วิธีที่ 1 ค่ะ โดยใช้อัลมอนด์และก็นมสด เป็นที่ทราบกันดีว่าอัลมอนด์นั้นมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณ อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินมากมาย โดยให้นำเมล็ดอัลมอนด์มาแช่ในน้ำนมทิ้งไว้ประมาณ 2-3 คืน หลังจากนั้นก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะแล้วนำส่วนผสมที่ได้นำมาพอกบริเวณหัวนม พอกทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีค่ะ แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด สามารถทำได้ทุกวันค่ะ วิธีนี้ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง วิธีที่ 2 โดยใช้น้ำมันมะพร้าว ในน้ำมันมะพร้าวอุดมไปด้วยคุณประโยชน์และสารอาหารมากมายเช่นกัน นอกจากจะนำมากินเพื่อบำรุงสุขภาพแล้วยังสามารถนำมาบำรุงผิวพรรณได้อีกด้วย โดยวิธีการก็คือเพียงแค่เทน้ำมันมะพร้าวประมาณ 1 ช้อนชา แล้วนำมาทาที่หัวนมเป็นประจำทุกวัน วิตามินอ e ที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวจะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และปรับสีหัวนมให้แลดูอ่อนขึ้นด้วย วิธีที่ 3 โดยใช้ผงรากชะเอม เป็นที่รู้กันอยู่ว่าชะเอมเทศนั้นมีประโยชน์อย่างมาก สามารถช่วยลดความหมองคล้ำให้จางลงได้ เพียงนำผงรากชะเอมมาผสมกับน้ำเพียงเล็กน้อยค่ะ ให้ส่วนผสมข้นๆไม่เหลวจนเกินไป จากนั้นนำมาพอกบริเวณหัวนม รอจนกว่าจะแห้งสนิทนะคะ แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำเป็นประจำทุกวัน วิธีที่ 4 โดยใช้น้ำส้ม วิตามินซีในน้ำส้ม มีส่วนช่วยในการป้องกันการสร้างเม็ดสีผิว ที่ทำให้หัวนมนั้นมีสีคล้ำ อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยบำรุงให้ผิวนั้นดูสุขภาพดี วิธีการก็คือ เพียงแค่คุณนำน้ำส้มมาทาบริเวณที่หัวนม แล้วรอจนแห้ง จากนั้นจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด หากว่าคุณทำเป็นประจำสม่ำเสมอ รับรองได้เลยค่ะว่า สีหัวนมของคุณจะค่อยๆมีสีอ่อนลงอย่างแน่นอนวิธีที่ 5 โดยการใช้วาสลีน วาสลีน นอกจากจะช่วยบำรุงริมฝีปากแล้ว ยังสามารถนำมาทาบำรุงหัวนมได้อีกด้วยนะ เพียงแค่คุณนำมาทาบริเวณหัวนม ก็จะช่วยบำรุงหัวนมให้ชุ่มชื่น และปรับสีหัวนมให้ดูอ่อนลงอีกด้วยค่ะ ข้อควรระวัง ถึงแม้จะเป็นการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ แต่ก็สามารถก่อให้เกิดอาการระคายเคืองหรืออาการแพ้ได้ เนื่องจากผิวบริเวณส่วนที่เป็นหัวนมนั้นเป็นส่วนที่บอบบาง หากสังเกตได้ว่าผิวบริเวณนั้นเกิดรอยแดง ผดผื่น หรืออาจจะเป็นสัญญาณอาการแพ้ใดๆ คุณควรหยุดใช้ทันที และถ้าหากมีอาการแพ้เกิดขึ้นในภายหลัง ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที เพื่อรับการรักษาอาการแพ้ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้และทั้งนั้น หากจะให้หัวนมเปลี่ยนเป็นสีชมพูทันที หลังจากที่คุณทำไปก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ต้องอาศัยระยะเวลา อีกทั้งต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see?